โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปที่ผมก็จะมีเว็บเติมเงินมาแนะนำให้ทุกคนนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ UPay แล้วนะครับก็มีบัตร Garena เติมเกมสุ่มของ item code มีขายเยอะแยะเลยนะครับก่อนแรกเราก็เข้าสู่ระบบก่อนล็อกอินด้วยเฟซเลยแป๊บเดียวง่ายๆเรียบร้อยวันนี้ผมก็จะไม่ได้มาซื้อบัตรเติมเกมนะทุกคนแต่ว่าผมจะมาสุ่มของรางวัลเดี๋ยวเราเติมเงินกันก่อนเลยกดเติมเงิน ตัวนี้นะ เห็นไหมเบอร์เขานี่แล้วก็ไปโอนใน wallet แล้วก็เลขอ้างมาใส่พอใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็เติมไปยืนยันปั๊บเรียบร้อยเติมมาแล้วเราจะมาสุ่มของรางวัลนะวันนี้เข้าของสุ่มของเลย ทีนี้เราถ้าเราสุ่มได้ของรางวัลเราก็จะมาดูตรงที่ดูสุ่มของรางวัลนะทุกคนก็สุ่มกันเลยนะเริ่มเลยนะเผื่อจะได้ของดีมั่งตอนแรกไปเลย โอ้มี iPhone ด้วยว่ะอยากได้ iPhone ว่ะ อยู่ที่ดวงนะดวงล้วนเฮ้ยเฮ้ยมาเลยว่ะ มาเร็วครับจะแรกก็มาเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบเชลโอ้โหเวกบัคแน่ๆเลยว่ะ ถ้าใครอยากสุ่มเหมือนผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือใต้คอมเมนต์ไว้ให้คนทุกคนมานะครับเริ่มใหม่เนี่ยเริ่มสุ่มใหม่ เจ็ดร้อยห้าสิบเชลเลยอะครับก็คิดดูแล้วกันตาแรกตาที่สองโอ้โหแฮว ตายแล้ว จะได้กำไรหรือเปล่านี่ สุ่มใหม่ เว็บนี้ก็มีขายเยอะแยะเลยนะบัตรเติมเกมเฮ้ยห้าสิบสามสิบเชลมาว่ะ โอ้โหได้เงินเติมเกมแล้ว ต่อไปสุ่มต่อไป ยังไม่พอนะผมต้องการอีกอะผมต้องการอีกอะ โอ้โหไม่ได้โอ้โหไม่ได้ค่อยว่ากันไม่ตามคันอีกตานี้หว่า อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากสุ่มก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อย่าลืมมานะมีของไอเทมขายมากมายเลยนะนะครับ ไม่ได้โอเคแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเติมเกมกันเลยดีกว่าไปดูของรางวัล ได้มาแค่สองอันสองใบนี่นะ ผลลัพธ์ก็เราก็เติมก่อนเลยเติมเจ็ดร้อยห้าสิบเชลก่อน ปั๊บตลอด เติม ยืนยันเรียบร้อย สามสิบเชล เรียบร้อย
ขอบคุณนะครับผมพี่ไก่น้อย
ถ้าเอ่อถ้าพี่บทเกมไม่ได้ไปด้วยนะปุ๊กเนี่ยนี่ เล่นได้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้โห สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบไอยาพิษนะฮะนะฮะ
อุ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะเฮ้ย
เสียงเมลเมลมาซ้อน
ใครเล่นเครื่องซักผ้าวะ
ไปสลิงนี่นะสลิงนี่นะไป
ยี่ใส่หูฟังมิวมันหลุดมาเลยเสียง
อ๋อ
ตัวเล่นเครื่องซักผ้า
ไปเข้าไปฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณพี่ส้มนะครับ
บิซซี่
มีสติกเกอร์ด้วย
ดีครับผม
Messi คือวิวปี้นะครับผม
บิซซี่โดนี่เตนาโด
อะไรแบบนี้วะ
แจ็คแป๊บโห
ไม่รู้ วิวฟาร์มข้างหน้าดีกว่าพี่ใครจะฟาร์มไม่ไม่มีฟาร์มผมจะฟาร์มขึ้นล็อกไว้ข้างบนนะ
ก็ฟาร์มคนหนึ่งเดี๋ยวพี่ฟาร์มไม่ได้วิว
โอเค
ฟาร์มไปเลยยังถึงแล้วอ่ะ
โอเคผมฟาร์มเอง
ไปแล้วแหวน
ขึ้นไม่ได้มาขำมันอ่ะ <laughs> อ๋อแมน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 เอ้ยเกาะออกเกาะสามอ่ะวิวกลางของไม้อ่ะ
เกาะสองอยู่ตรงวิวอ่ะ มันบอกว่าเกาะสามได้อีกปุ๊บ
เอาล็อกเกาะสาม
อืม
โอ้ล็อกเกาะสามไหนอ่ะ
เกาะต่อเกาะหนึ่งเนี่ย
โอ้ยฟาร์มโรงพยาบาลนะพี่ให้ไปปะหรือมันไกลเกิน
ไปฟาร์มเลยฟาร์มเลย
มันคงไม่มีใครมาหรอกเนาะ หวังว่านะ
นี่ต้องถามวิวดิวิวกับตันทีมอ่ะ
เอาเฮ้ยขอบคุณไข่นะฮะพี่ไก่น้อยโอ้พี่ไก่น้อยไข่ออกมาแล้วนะ ขอบคุณไข่นะครับผม โอ้เปย์สองพันเพชรแล้วเปย์ไข่อีกอะเอาเรื่องจัดๆอะ
แข่งโปรลีกพี่จะใช้ชื่อนี้แหละครับใช้ชื่อนี้แหละนะครับ ซีซั่นสามนะ
ครับผม
มีเคอยู่บ้านเนี่ย เกาะสองเลยบ้านเขียวอ่ะ
โอ้ปืนกระป๋องลงมากเลยอะ
ฟาร์มไม่ได้เอาฟูเลยเว้ยวิวไอวอลสามลูกกับฟูเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยอะ วิว
เมียก็ยังไม่มีเลยกูอ่ะ
วิว วิวฟูอ่ะ
อะไรนะพี่
ไม่มีอะไรเลยเมียก็ไม่มี
ใช่ คนเดียว ชิวๆสบายสบาย
สไตล์
สไตล์โชเล่
แต่
อยากเห็นหน้าบูมเนม่าเนมา เดี๋ยวก็เห็น ไม่นานหรอก เจอปืนชาร์จปะไม่เจอเลยอะ
ไอ้หน้าโรงรถมี เอ็ม พี อยู่นะ ปุก
สวยนะ
หน้าโรงรถเลย เอ็ม พี
โอเครู้ละ
เมาครับกูก็เออเออเออ
เอออะไรพี่ อ่า อ่า
อ๋อล็อกล็อกอะไรวะล็อกล็อกล็อกกี้เหรอ เฮ้ยใครขี่รถมา
ฮะ โลโลกิจิพี่ตายเหรอ
เออเก็บคิวหนึ่ง
ฆ่าใครอ่ะ
ถ้าใครไม่รู้
ดีเอาเรื่องว่ะ
เรื่องเลย
นึงจะจ้าอ่ะพี่บิ๊กอ่ะ
ต้องส่งให้กูไปแล้ววันนี้
อ๋อขอหมดตีเลยทีนั้นอ่ะ
ดู
เอ่อ
ดูว่าทำอะไรวะ
พี่ว่าไงครับผมขอบคุณดาวนะครับพี่
เด้งเลยครับเด้งเลย ไข่ดาวนะทีนี้ ดังอยู่นี่หรือเปล่าไม่รู้
เด้อ
อ้า
ต้องต้องตั้งค่าเลย
อ่า เหมือนมึงรีบลงเขาอ่ะปุ๊บ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เออเดี๋ยว
โอ้กดไข่กดไข่เองคนดู ไข่เค็ม <laughs> โอ้ทำไมมันได้ห้าเพชรรัวๆเลยวะ
ใช้ซาดูอ่ะ
โง่จริงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ต้องปีนดู
อยู่กลางวงดักรอเงี้ยแหละ
เออดักเลย
เออดักรอเงี้ยเลยก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
หยอกหยอกขอบคุณอีกยี่สิบ ช็อกโกแลตนะฮะ
ของเกมหรอก
แล้วแล้วการตั้งค่าที่ไป ต้องวางรอบๆอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณนะช็อกโกแลตนะครับผมรีเพย์ รีเพย์มาตาปักหรือ
ทำไมพี่
หนึ่งร้อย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 
ทำไมถึงจะเก่งขึ้นอ่ะพี่
หมด
เก่งก็ต้องเล่นบ่อยๆครับน้องๆ ทันหนึ่งทัน ปุ๊กเพิ่งเล่นหัดเล่นเดือนที่แล้วปุ๊กอ่ะ
ต้องต้องเรดอทเท่าไหร่นะ
นี่แหละ
ไฟใช่ป่ะ
ต้องเรดอทเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
เออ
ต้องเล่นกันได้มาแข่งเลยอ่ะ
ตะโขบสอง ตะโขบ ใส่อยู่ประเทศแล้วเนาะ
เอาแล้ว
โอ้เกิด
ช่วยรถมาข้างล่าง
รถรถมารถมา
ต้อง
มาเลยครับมาครับลงมาล่างมา
เอาเหรอ
ไม่ใส่ไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยแม่ง
ตรงรถใช่ป่ะพี่
เออเออเออไม่ลงมาระเบิดอะคือถ้าพี่มันเด้งขึ้นข้างบนรถว่ะ
เอาเลยนะ
ถ้าพี่ไม่อยู่ตรงนี้ได้พี่จะได้เปรียบไปเลยอะ
โอ้
ระวังระวังโซเลสระวัง ยิงได้ยิงฟรีได้เลยขยับไปไหนได้แล้วถ้ามันอยู่ตรงรถอ่ะ
เย็นนะพี่แข็งหำไว้ทำแข็งไว้
ต้องไหวปุ๊บไอ้วอ
หายระเบิดมาหายพี่ไอ้บอลไม่มี
ล่วงล่วง
เอ็งไม่มาชุบพี่ตั้งแต่แรกอ่ะยิงช้า
ผมว่าจะยิงกันก่อนนะจะได้
ไว้วันนี้วันนี้ปุ๊บขี่รถมาชิดได้ไหม
ทางบ้านไอเขียวนะทางบ้าน
อ่ามันเขียวอ่ะยิงยิงกดเลยที่ยิงยิงเสียงกบเลย
บุกบุกไปด้วย
รถแตกก่อนมั้งนะกูว่าเนี่ย
ไปเลย
ดูนี่มันออกยังขี่วนออกด้านหลังอ่ะ
โอ้ยวีนทิ้งไอ้วออีกโอ้ เท่าไหร่วะ
ย้อนออกไปแล้ว
แอบแซบแอบแซบอยู่แถวนี้แหละ
ทิ้งไอ้วอไว้ตรงนั้นเฉยเลยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเก็บอ่ะ เฮ้ยยังไงของฟอดิงบ้านบ้านไม้บ้านไม้บ้านไม้
เอาดิ
เฮ้ยโอ้สายค้าง
อะไรใส่ค้าง
โอ้
โทรศัพท์เหรอ
โอ้สายเนี่ยค้างโอ้
ไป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 
ไปพี่ขับไปเลย
ไกลเกิน แล้ว
สวยเอ็มแปด
ปักโอนเปิด
น่าอยู่โรงเรียนอ่ะอันเนี้ย
โอน ไอโอนเปิดให้
แม่งจุกอย่างเดียวเลยวะ
ไอโอน
มันฟังหรือเปล่า
มันดักวะมันดักเนี่ย
โอน
บ้านฟาร์มหรือเปล่า
คิวอ่ะ
อยู่บ้านฟาร์มอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวละ
เนี่ยเนี่ย
เอาไปไหน
ประมาณหกสิบ
ค่ะ คือว่าแบบ
ไป
ที่ใหม่มา
เออพี่อยู่แล้วนะแต่แต่บราซิเลียไม่มีตัวเลยนะ
ที่เข้าปุ๊บที่ใหม่มา
เปลี่ยนเอาลูกซองไง
เจ็บเจ็บเข้ามาบ้านกลางแล้ว ฝั่งชั้นหน้าเลย ชิดชิดโรงเรียนตัวนึงชิดโรงเรียนตัวนึง
อ๋อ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 
จิบหาย
โอ้ย
เอาไปได้ข้างหลังแล้ว
โอ้หน้าจอมืดเลยครับ
มันก็ตกขนาด
กระจายกันเล่นเนี่ยกระจายกันเล่นอย่าไป
โอ้ย ระเบิดเอ้ยอย่าไปไปซ้ายได้ปะไปซ้ายได้ปะ
อย่าแย่ง
ไปกลางก่อนกลางก็ได้
ได้ได้เดี๋ยวเข้าให้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เอ้าแต่ปืนไม่ติดเลยวะโทรศัพท์มานี่
คุมคุมไว้คุมไว้แหละ
อีกอีก
ให้เนี่ยมาเล่น ปุ๊บดูขวาไว้
เจ็บเจ็บพี่ปุ๊กสวย
เดี๋ยว
สวย
หลังหลังตัวนึงหลังตัวนึง
ชุดขาว
เดียวรวบเลย
เฮ้ยข้างหลังมา ร่องหนึ่งร่องหนึ่งว่ะอยู่ตรงพุกตรงพุกไปช่วยหน่อย เยอะไอ้กระสุนลูกซองหมด หมดเลยอะ
ใช่ไหม
หมดหมดหมด
หมดหมดหมด
เฮ้ย
หมดทุกอย่าง
เฉยๆหน้าจอก็ไอ้อยู่นี่ดับก่อน
รอดมารอดมา เอ้า
รอดพารอดปะ
อะไรพี่เอ็ก
ไปชุบดิไปชุบเมลดิวิว
อ๋อห้องซ้อมครับ
ชุบชุบหน่อยชุบหน่อยยังไม่มีใครชุบมิวเลย
โอ้
เนาะตกใจแล้วนะไม่ชุบนะ
<laughs>
เพิ่งเห็นรีวิวกด เอ็ม พี ค้างอ่ะน้องๆ
เออกดค้างเลยตะกี้นะผมก็ยิงอย่างเงี้ย มันไปไม่รอดแล้วตะกี้เนี่ยกดค้างเลย
จังหวะมันน่าตายมากเลยเดี๋ยวดี และนั่นไม่เจ็บหนักมันโดนมันสวนมาแล้วมันเจ็บหนักมาก
อยู่เจอเกาะอะไรปะ
ไม่
มันไม่พังอ่ะ
ไม่ดู airdrop ดิ
เล่นสี่หนึ่งแล้วจะเก่งขึ้นไหมครับเล่นสี่หนึ่งแล้วต้องฆ่าได้ด้วยนะมันถึงจะเก่งขึ้น
ไม่ใช่เล่นทีหนึ่งแล้วลงไปตาย
เออเบอร์สองก็ยิงหัวนะ
เออ
<laughs> พูดดู airdrop ดิระวังไว้
แต่แบบ
เอออยู่
ยิงฟ้ามากกว่า
กล้าวิ่งกล้าเล่นไล่ล่าอะไรคือแบบ
ไม่เอากี่ลูกอ่ะอู้
ตัด
ห้า
ไข่ไข่
ความกลัวไปแล้วอ่ะได้
นะฮะ ไข่หนึ่งฟองแล้วก็ช็อกโกแลตนะ
แบบ ยิงปุ๊บ
เอ็มบีน่าอายุสิบสองปีเองเหรอเขาคือใคร
ครับโอ้เอวอ
อีบาฮูเจ้า
ไข่รอบที่แล้วเหรออันนี้หรือว่า
ใช่ ไม่เจอคนเลย
อะไรอ่ะทำไมมันขึ้นอ่ะ
ตัวนะ
เฮ้ยใครยิงวะ วิวเวลกี่ลูกอ่ะ
ห้า
โอเค
เอาปะ
โอ้ขอบคุณพี่เปรมนะครับช็อกโกแลต เราเล่นกลางนี่เลยวะ เดี๋ยวดูข้างล่างให้
กลัวที่ไหนล่ะ นึกว่าบ้านเขียวมีวะ
อืม
ไปโรงพยาบาลดิ เลาะขวาไปโรงพยาบาลดิ
เหมือนมันนั่งแคมป์กันอะ
กูไปเข้าก่อนเลยลงไป
อยู่
เนี่ยมีตัว โรงพยาบาลมีตัวนี้ก็ไม่วิ่งไป
โอ้มีวะโรงเรียนก่อนก็ได้วะ
เอาหัวร่วงเลยถ้าเขาหลง
เอ้ยวิววิวทางนี้มาทางนี้มาทางปั๊มแดงอ่ะ
เออขอขึ้นมาก่อน
ขึ้นเขามาแล้วโอ้ยตรงนั้นอ่ะตรงเสานะ
ตายหาเนี่ยเออ
โอ้นิดเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้เปลืองไอ้วอลว่ะ
มดไอ้วอ คุณอ้อมยิงได้อยู่นะฮะตรงคุกอ่ะ
อืมตรงเสาอ่ะ
ไปอยู่ไป
ถ้าพี่ปรับอย่างนี้พี่
ตรงเหลือน้อยแล้วเล่นเล่นได้อยู่
มันเหมือนกันใช่ปะ
กี่ตัวพวก
เอาดิ
ปรับปรับเหมือนกันปะ
เห็นตัวเดียวนะ
ที่ที่กระเด็น โคตรหรอวะ
เยอะแน่นอน เนี่ยเนี่ยใช่เหรอ ไม่ใช่ไอ้เสาตรงนี้ก็มาตอนไหนวะเนี่ยโอ้
อ้อมมาทางนู้นออกทางนั้นอ่ะ
เออใช่ตาม
อ้อมซ้ายครับมันแตกไปแล้วทางนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
เราเรียบรอบเลยทีเนี้ย
นู่นไงนู่นไง เต้หนึ่ง
ไม่เคยแบบ
โอ้เราไปเข้าโรงเรียนเนาะ น่าจะตีพีมีกันเฮ้ยอยากยิงกัน
นี่เหลือสองคนหรือเปล่า
พวกเมียบอกเท่าไหร่อ่ะ
ฮะมีห้ามีห้าป่ะ
อ๋อสักสองลูกสักสองลูก
เอ๊ะคุณบอก
เดี๋ยว
เขาเปลี่ยนชื่อใหม่กันแล้วใช่ไหมใช่
มีว่าเขาไปนี่ว่ะพวกบ้านบ้านนั่นน่ะ บ้านกลางก็ไม่บ้านแตกอ่ะ
ไปยิงกันอยู่
โอ้ย
ไปบ้านแตกก็แหละ
เอ้ยไปบ้านแตกก่อนดิ
อยู่ไหน
เฮ้ยตรงไหนวะ
ไงพวกบ้านกลางบ้านกลางเอาเข้าบ้านแตกก่อนไปเอ๊ะ
มาดิ ชิบหายโดดยิงกู
เห็น เฮ้ยบ้านนี้ก็มี
ล่วง
กระโดดไปใส่เลย
เราต้องเล่นอย่างนี้เลย
ใครอะตัวท้ายอะ
เออ
เล่นช้าไม่ทันมันอะ
เป็นช้าไม่ทันมันเมื่อกี้มันมาชุบกูไวๆ แหมแทนที่มันชุบตรงรถอ่ะสวยแล้วไม่โดนยิงตาย
ไม่ได้บอกอะไรผม ถ้าผมทีแรกก็คิดว่าจะไปตั้งนั่นแหละกลัวมันติดรถอ่ะ
พวกมันวิ่งว่ะ
เอาดิ เอาไปใกล้อีกก่อนดิพี่ว่าเนินล่าง
เฮ้ยตีพีโอตีพีโอปุ๊บปุ๊บตีพีโอเนี่ยเออไอ้บอลแดงข้างล่าง
วิวเหรอ เอาดิกูไม่สนกันละ กูไม่สน
ไหนไอ้บอลแดงข้างล่างอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
จอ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 ดิ
เอาดิน้องวิวน้องวิวโดนโดนโดนอยู่ไหน
เออ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวดิ
ต้นไม้มีเม็ดไฟต้นไม้มี
จอจอ รถเจ็บรถเจ็บ
ต้นไม้โอ้โหโดน
ไปปล่อยไปวิวปล่อยไปเอาซ้ายเอาซ้ายวิว
ฮะ
เอาใกล้ก่อนเอาใกล้ก่อนปล่อยปล่อยปล่อย
เอาซ้ายเอาซ้าย
ไม่วิวจะเอาไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ยได้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวซ้ายวิวไป ให้ ให้วมันไปเจอด้านหน้า เดินท้ายวงเดินท้ายวง สิทธิ์พี่สิทธิ์น้องเจอกันนะจังหวะนี้
วิวจะเอาอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่อยู่เมินเนี่ย เสียงใครซ้อนวะ
อายุ
พวกไอไออาร์จะหมดแล้วอ่ะ
กุมจะหมดแล้ว เฮ้ยแมว
นะ อาเชียร์แล้วครับผมจังหวะนี้
ต้องทิ้งอ่ะ
โอ้แมวก็รอ
เดี๋ยวเราค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง
ต้องทิ้งอ่ะ
เดี๋ยวให้ฝั่งเขาบวกกัน
หมาก็บวกกันแล้วแบบวิว
พี่ไม่ได้เอานะ
ข้างนอก ใส่กันยับอ่ะ ลงขวาแล้วก็เข้า
ไม่เก่งแต่หน้าตา
เออ
ไปตรงนี้
ดี
ดูดิ
เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ดีแหละปุ๊กโดนสวนแล้วมึงเหลือโอ๊ตแล้วมึงเอา ร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยพี่โอ๊ตวิ่งอยู่นะพี่โอ๊ต
ไม่มีใครดูหลังเลยเหรอเฮ้ย
ดูดูหลังดิ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะพี่บิ๊กก็เนี่ย
เออพี่บิ๊กชุดดำชุดดำพี่บิ๊ก
ปุ๊กปุ๊กช่วยหน่อย
ขึ้นขึ้นไปเขาทำไมพี่ขึ้นไปเขาทำไม
พี่บิ๊กก็เนี่ยพี่บิ๊กเนี่ย
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านไม้บ้านไม้นู้น
ร่วงไปดิ
ในบ้านไม้ปุ๊กในบ้านไม้
เนินเนินเนินนมเนินนมมาแล้ว
หลัง
โอ้ยกูวิ่งเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวความยาวแป๊บ ไอ้ตรงตรงสลิงนี่วะ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรอมาแล้วต้นไม้วะเดี๋ยวล่วงล่วงไอ้ชุดขาวมึงล่วง
เขาอยู่ตรงไหนก็
ไปหาระเบิดดิเอ้ยโอ้โหหัวแตก
เรียบร้อยโดนสวน
โอ้โห มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
ไหนวะโอ้
โอ้โหโอ้โห
ใครวะนัดโอ้เคนจังเคนจัง
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ไม้ก็มาแล้วก้อนหินมีตัวหนึ่ง
คุณตี้บ้างนั่นน่ะไอตัวจุดขาวอ่ะ
อ้นทำอะไรอ้นวิ่งเล่นกับอ้น
อีกกลางวงอีกฝั่งนั้นอีก
อาวีมีตัวแล้วไหมเหรอ
ใช่ขวาเนี่ยวิวเนี่ย
วิกทีมวิก
หัวแตก หัวแตก
เฮ้
อืม
ย Messi
โอ้ Messi ยูเรนโดอะครับน้อง
<laughs>
โอ้ยิงไปสิบห้าไปสิบห้าประตู